โอเค กลับมานะครับ อันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของ Digimon Rumble Arena ในโหมด Single Player นะครับ ก็คือโหมดในเรื่องนะฮะ ซึ่งผมตัวที่ได้มาล่าสุดคือ Duskmon เพราะงั้นจริงๆผมเล่น Duskmon ไม่เก่งเลยนะครับ แบบไม่เก่งเลยพุ่งตรงไม่เก่งเลยนะครับ ก็ มาดูกันว่าคลิปนี้จะนานเท่าไหร่นะครับ ผมจำท่าเขาไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย โอ้3 hit combo เอ้ย เดี๋ยวผมขอเรียนรู้ก่อนนะ สี่เหลี่ยมเขาคือยิงเลเซอร์โอเคแต่มันไม่ได้ยิงตลอดมันยิงเป็นช่วงโอเค โอ้โหแล้วเบาโคตรโคตรแล้วโคตรโคตรเบา อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือวิ่งเข้าไปหาปึ๊บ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  โอเค get โหเล่นยากว่ะเล่นยากว่ะไม่เก่งเลยอ่ะ ท่านี้ก็ไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ ulti มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ขอเรียนรู้ก่อน ไป โอเค โหตึงมือนะผมบอกเลยอันนี้ตึงจริง โอ้ยแต่เขาตีไวอยู่นะ เขาตีธรรมดาไวมากเลยนะเนี่ย ถ้าลงสี่เหลี่ยมอ๋อ ถ้าลงสี่เหลี่ยมคือ warp ไปหาศัตรู warp ไปข้างหลังศัตรู แล้วทำ damage ด้วยเหรอ เชี่ยมันก็โคตรโกงเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวลอง พอไปด่านอย่างนี้มันจะ warp ไปหาใครอ่ะ อย่างนี้ผมก็ลงสี่เหลี่ยมยับยับเลยดิ <laughs> เอาละครับได้ประสบการณ์ใหม่ ในการเล่น ลงสี่เหลี่ยม อ๋อ ทำ damage จริงด้วยฮะ ไอ้เหี้ย ดำไอ้เหี้ย เฮ้ยโกงว่ะทำไปเล่นไปแม่งโกงว่ะ อ๋อแต่มันกดมั่วไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ด่านด้วย ด่านมันไม่เป็นใจก็ไม่ได้นะ เฮ้ยกับบูมันจะตาย <laughs> มันอิงจากอะไรอ่ะมันจะ warp ไปตัวที่ใกล้ที่สุดเหรอใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องมัน warp ไปตัวที่ใกล้ที่สุดครับ ทำอะไรอ่ะ โอ้ยแบบนี้สบายเลยไม่ต้องโดดไม่ต้องเดินอะไรเลยโอ้โคตรชิว ไป มัน warp มาแล้วมันโกงตรง warp แล้วมันทำ damage ด้วยเลยแหละ เดี๋ยวทำไมรู้สึกเหมือนลาวาจะขึ้น เฮ้ย โอ้โหมึงเยอะเกินไปแล้วตัวตายมึงอะ ดูกับบูบอนไม่ได้เก็บเลยเอ็กตาไลท์ โอ้โอ้โอ้ ไป เรียบร้อย เดี๋ยว รับมือสองทางนี่ลำบากนะฮะ ไปเรียบร้อย เหลือแค่1-1ไม่น่ายากนะครับถ้าเหลือ1-1เนี่ย โหไม่ต้องรอเลยมาพูดถึงเอ้ยมันก็โกงระดับหนึ่งเลยนะฮะ ไอ้ท่าสี่เหลี่ยมมันแบบไม่ต้องรอระยะไปถึงเลย มันยิงถึงได้เลย มาลอง ulti กันขอลอง ulti หน่อยขอลอง ulti หน่อยอยากรู้ อ๋อนี่คือ ulti แค่เนี้ย เฮ้ย เอ้ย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 ต้องไปเอาเหล็กต้องไปเอาเหล็กต้องไปเอาเหล็กไม่ได้เอ้ยโอ้ แม่งอคอหัก โอ้โหร่างสามเลยเหรอ มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ยมึงจะเก็บนู้นเหรอ ไม่อนุญาตนะ มานี่ ใช้ได้อยู่นะอันตีเนี่ย แต่มันเป็นหนึ่งในตัวกากเลยนะทั้งนั้นนะ ผมดูแล้ว <laughs> ตัวธรรมดายังจะเก่งกว่า มันเป็นบอสที่กาก นั่นเนี่ยถ้างั้นน่ะ มึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไร <laughs> ว้าไปหาแม่งเลย ใกล้ถึงตัวสุดท้ายยังไอ้ตัวสุดท้ายผมเกลียดตรงที่ว่าแม่ง ถ้ามันกดอันติได้นะครับคือนรกมากเลยเพราะว่าแม่งจะขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นโอ้โหนี่เพิ่งด่าน2 Poison give the person the way to stay alive เอาพิษไว้ไกลๆเราแล้วมีชีวิตรอดเหรอ คือไงอะ ชิบหาย เดี๋ยวขอดูก่อนนะผมจำไม่ได้ อ๋อ วิ่งไล่จับนี่เองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า คือถ้าตีใครได้พิษมันจะไปอยู่ที่คนนั้น แล้วพิษมันจะลดลงลดเลือดลงเรื่อยๆใช่ไหม เพราะงั้นเราแทบไม่ต้องทำอะไรมันก็จะตายไปเอง อย่ามาอย่ามาชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่แบบนี้นี่ไงเรา พิษไม่ได้อยู่ที่กูแล้วกูแค่วาร์ปไปหามึงชิบหายแล้วเดี๋ยว อย่าตีกูปล่อยมัน ปล่อยให้มันตายปล่อยให้มันตายเพราะพิษ ปล่อยให้มันตาย ปล่อยมันตายเพราะพิษ มึงมาเกี่ยวอะไรกูเนี่ย เราไม่ควรอยู่ใกล้กัน <laughs> ดูมันตายดูมันตายกันเอง <laughs> ไอสัตว์ ไม่อยู่ที่กูเฉย ไปกูวาร์ปไปหา หลักสูตรโกง วาร์ปจนกว่าจะเจอผู้สืบทอดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปอย่าไปอยู่ใกล้กู โอ้ยเอ้ยอย่ากูไม่เอาพิษกูไม่เอาพิษ โอ้ย ไป กูโยนก่อนเลยกูโยน เข้ามาเสือกเข้ามาเสือก ชิบหายละจะตายเพราะพิษเอาไปฝากเอาพิษมาฝาก วาร์ปไปหา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหลือใครเหลือหนึ่งเหลือสองโอ้ยโอ้ยเอาสู้เขาสู้เขาปาตามอนปาตามอนสู้เขาปาตามอนสู้เขาปาตามอนสู้เขาสู้เขาลูกปาตามอนไม่อยากโหด ปาตามอนไม่อยากโหด โอ้ย โอ้ย เอาเหี้ยพิษอยู่ที่กูเอาไป เอาไป มึงอยู่นั้นนะมึงตาย มึงตายเพราะพิษ <laughs> ร้องใหญ่เลย ไอ้เหี้ย กูตายเฉยเลย อยู่นั่นแหละ ลงไป <laughs> โอ้ วุ่นวายจริงๆหมดนี่ มา ตืดึกตืดึก ไปโอ้แล้วเป็นปลากระป๋องต้นเกมเลยเยี่ยกูแม่ง ไอ้ต้นเกมมันเนี่ย ไม่เอา กูเก็บให้หมดกูเก็บให้หมดไปหมด สู้ใครไม่ได้ครับ ทำได้แค่ เออเฮ้อเออเฮ้อ เออเออ ปากกระป๋อง32อ้าวกูกลับมาแล้ว เอ้าใครกลายเป็นปลากระป๋องวะ กูว้าไปว้ามา กูว้าไปว้ามา กูว้าไปว้ามากูว้าไปว้ามาว้าไปว้ามา ไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยมันกูเก็บไอ้เหี้ยมึงเก็บได้ไงวะ โอ้โห เกือบ ไอ้เหี้ยทำไมมันมั่วอย่างนี้วะดูไม่ออกเลย ดูไม่รู้เรื่องเลยกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหิวเลือดก่อนชูไม้ชูมือ ใครให้กลายเป็นร่างสุดยอดวะ โอ้ โอ้โอ้ เกือบเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอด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 โอ้ยทันได้ไงวะ กลายเป็นไอ้นี่ทัน วาร์ปมาทัน เออโอ้โหดว่ะโหดว่ะ โอ้ ปัตตมอนมันโหดจังวะ มึงร่างหนึ่งเก่งกว่า สองคน มึงลงไป เห็นไหมเนี่ยกูมีอะไรเนี่ยกูมีอะไร <laughs> กูมีอะไรมาฝากกูมีระเบิดมาฝากเพื่อนเอาไป เอาไป ไป โอ้ย โดนระเบิด ไปเฮ้ยจะเสร็จแล้วพวกมันเหลือคนละหนึ่งตัวพวกมันเหลือคนละหนึ่งชีวิตพวกมันเหลือคนละหนึ่งชีวิตทำไมกูไม่หายจากระเบิดสักทีเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้โห เหลือมึงกับกูแล้วมึงกับอ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยอย่ามันเก็บไอ้ตายมันเก็บไอ้ตายมันเก็บไอ้ตายมันจะเก็บไอ้ตายโอ้ย มา ขออันติเท่ๆ เฮ้อ นี่ถ้าเป็นตัวอื่นจบไปนานแล้วครับเนี่ย เป็นตัวนี้เหนื่อยว่ะ ด่านสุดท้ายจะชนะได้ไหมเนี่ย โอ้โหด่านนี้ด้วย ไม่เข้ามือเลยไม่เข้าข้อเลยด่านเนี้ย versus 4 5 ตัวพวกมึงเนี่ยนะ กูขึ้นมาหาก่อนเลยกิลมอนอยู่บนอ้อ โอ้ ผม warp บางทีผมก็ต้องดูด้วยนะเวลา warp ว่าตัวเองแม่งอยู่ตรงไหน เรียบร้อย กิลมอนเอาระเบิดไป เอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไฟติดเอากิลมอนมานี่กูมีระเบิดมาฝากพวกมึงเอาไปหมดเอาไปหมด กูเอาระเบิดฝากเอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหชิบหาย แพ้ภัยตัวเอง ชิบหายแล้ว พวกมึงหนีไอ้เหี้ยตัมมอนโอ้ ถ้าเราอยู่ใกล้มันนะครับถ้าเราอยู่ใกล้มันนะครับ นรกจะบังเกิดชิบเฮ้ยอย่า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 มัน กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วกูจะอยู่บนนี้อย่ามายุ่งกับกูไปฆ่ามันหวดปัดปั๊บเรียบร้อย โคตรโหด หวดมันหวดมันหวดมันไอ้ปิโยมอนอะหวดมัน แหกขึ้นมาหวดมัน หวดมัน ลงไปโอ้ยโอ้ย หวด ไอ้สัสอย่างนี้โกงเลย เฮียโอ้ยอย่าอย่าเลยกูตายมันจบเกมเลยนะเว้ยหวดมันอย่ามายุ่งกับกูกูขอร้องอย่ามายุ่งกับกู ไปนู่นไปนู่นหวดมันหวดมันปิยมอนอะเอาไอ้เหี้ยมันโดดมันทำเหี้ยอะไรวะนะ มันทำเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยหายไปยังหายไปยัง หายไปแล้วเหรอ เอาไอ้เหี้ยเหลือมึงกับกูเหรอเนี่ย เหลือมึงกับกูเหรอเนี่ย มา เราไม่ต้องทำอะไรเฮ้ยเอ็กต้าไลท์ มา โอ้มันฟื้นตัวไหวจังวะ เนี่ย มาดิ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้เอา <laughs> งงชนะแบบงงๆฮัลโหล มาแมปสุดท้ายแล้วครับ Just Wasted Land ตัวนี้ผมบอกเลยว่า เกลียดมันที่สุดในเกมละ เกลียดมันยิ่งกว่าไอ อะไรนะ เกลียดมันยิ่งกว่า Imperial Damon กับ Lukemon อีกอะ อันตีมันโกงอะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กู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  อย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กูอย่าอย่า อย่ามึงอย่าทำอะไรกูรู้นะเว้ยมึงอย่าทำอะไรกูรู้นะเว้ยกูรู้นะเว้ย กูรู้นะเว้ยกูรู้นะเว้ยทิ้งระยะห่างให้มากที่สุดตัวเนี้ย อย่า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 เดี๋ยวเรารอจังหวะมันเข้าไปริมนะฮะ เรียบร้อยเอ้ยก็ไม่ได้ยากไม่ยาก ละมั้ง ไม่ยากละมั้ง ไม่ยากละมั้ง ก็เฮียละ ไป bye bye สอง <laughs> เอ้ยทำไมบ่นจะง่ายก็ง่ายขนาดนี้ล่ะ อย่าบอกนะ อ่ะไป <laughs> ไอ้เหี้ยมันง่ายจังวะ <laughs> โอ้ สบายมือ โอเคงั้นเดี๋ยว สำหรับ Digimon Rumble Arena 2 เนี่ยเราปลดหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้ทั้งด่านทั้งอะไรเอ่ย จริงๆมันจะมีโหมดอีกหลายโหมดเลยนะที่เรายังไม่ได้ปลดผมไม่แน่ใจว่ามันปลดแล้วให้หรือเปล่าแต่ว่าคร่าวๆตอนนี้ทุกอย่างที่ผมสามารถปลดได้โดยไม่ต้องใช้ดวงเนี่ย ปลดมาหมดแล้วนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรทำคลิป เกี่ยวกับ game นี้นะครับว่าอยากให้เอาตัวนี้ไปสู้กับตัวนั้นอยากให้ใช้ตัวไหนมาสู้กับตัวไหนหรืออยากให้บอทมันตีกันเองก็ได้นะครับ game นี้บอกเลย สนุกดีเหมือนกันแล้วเราก็มานั่งพากย์นั่งดูกันก็มีนะครับจริงๆอยากทำอีกหลายคลิปเลยสำหรับ game Digimon Rumble Arena เนี่ยสำหรับ game นี้อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ